สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง The Seeker Tarot คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันกันนะคะ ประจำปักษ์แรกของเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2564 เราก็มาถึงผู้ที่เกิดวันอังคารกันแล้วค่ะ ปักษ์แรกของเดือนพฤษภาคมเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคมนะคะ เรามาดูนะคะว่าผู้ที่เกิดวันอังคารในช่วงปักษ์แรกเนี้ย การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภมีไหม แล้วก็ เลขนำโชคของคุณคือเลขอะไร ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใด ไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้ง บางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้ว ถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียด ช่องทางการติดต่อเข้าไปที่เพจของมาดามค่ะ ดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัชหรือใครสนใจ อยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพเอาไว้หารายได้เสริม มาดามเปิดสอนลูกเต๋า Oracle ออนไลน์อยู่ที่สยามดวงอะคาเดมี่เข้า Google พิมพ์สยามดวงอะคาเดมี่ค้นหามาดามณัชคนอ่านดวงค่าเรียนถูกมากค่ะ สามารถเรียนได้ตลอดชีพ หรือใครสนใจ อยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพแล้วเรียน พยากรณ์ด้วยศาสตร์แปลกศาสตร์ใหม่คือศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนมาดามกำลังเปิดรับสมัครรุ่นที่ 3 อยู่นะคะ เดิมทีของเดิมเนี่ยมาดามพูดไว้ว่าจะเปิดสอนวันที่ 8 พฤษภาคม แต่ตอนนี้โควิดมันแรงนะคะ มาดามเลยต้องเลื่อนออกไป เพราะว่าถ้าสอนตอนนี้ คิดว่าคงไม่มีใครมาลงเรียนก็ไม่มีใครกล้ามามาดามเองก็ไม่กล้าไปสอนเหมือนกัน เลยว่าอาจจะเลื่อนไปเป็นประมาณช่วงเดือนมิถุนายน แล้วจะแจ้งวันให้ทราบอีกทีว่าเราจะเปิดสอนวันไหน แต่ตอนนี้ วันนี้มาดามเห่อไพ่ใหม่ที่ซื้อมาเลยไม่ได้พยากรณ์ด้วยโดมิโนเรามาใช้ไพ่ใหม่พยากรณ์กัน มาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดวันอังคาร จะเป็นอย่างไรกันบ้าง การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภจะมีไหมนะคะ มีมากมีน้อยแค่ไหนเรามาดูกัน แล้วก็มาดูด้วยว่าตัวเลขนำโชคจะได้เลขอะไร มาดามขอสับไพ่ก่อนนะคะ มาดูการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และโชคลาภ เรามาดูตัวเลขนำโชคกันนะคะ ตัวเลขนำโชคสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร เดี๋ยวมาดามจับก่อนนะ เราจะให้ทั้งหมด 5 หมายเลข มันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนนะคะ ว่าใครทำบุญมามากก็ได้มาก ใครทำบุญมาน้อยก็ได้น้อย ใครไม่ได้ทำบุญเลยก็อาจที่จะมีโอกาสที่จะทำให้มันคลาดเคลื่อน มันไม่ได้เจอเบอร์ที่จับคู่ไม่ถูก หรืออาจที่จะไม่ถูกเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขนำโชคสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารกัน 7 9 4 2 4 นะคะ 7 9 4 2 4 สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ทีนี้ผู้ที่เกิดวันอังคาร เรามาดูเรื่องการงาน การงานของคุณได้ 10 ดาบนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ดังนั้นอย่าอารมณ์ร้อน อย่าหงุดหงิด อย่าโมโหง่าย เขาเตือนว่าผู้ที่เกิดวันอังคารในช่วงของปักแรกเดือนพฤษภาคมนี้อาจจะมีเรื่องที่ทำให้เราร้อนอกร้อนใจหงุดหงิด หรือการถูกแทงข้างหลัง หรือการถูกหักหลังได้ จากคนที่ทำงานร่วมกัน ถ้าคุณทำงานในองค์กรต่างๆ หรือไม่ว่าจะทำงานส่วนตัว หรือไม่ว่าจะทำงานประจำ ถ้าทำงานประจำก็ระวังการถูกเพื่อนหักหลัง เรามีความลับอะไร หรือเราเคยทำอะไรไว้ผิดพลาดอะไร ระวังเพื่อนจะกลับมาย้อนมาหักหลังเราได้ มาทำร้ายเราได้ หรือบางทีเนี่ยเราไม่ได้ทำผิดแต่เข้าไปร่วมรู้กับเขา แต่เขาป้ายความผิดให้เราได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องร้อนๆเข้ามาหาคุณสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะ แต่สำหรับใครที่ทำงานส่วนตัวหรือทำงานกับอยู่ในกงสีทำงานอยู่กับครอบครัว ก็ต้องระวังการถูกใส่ร้ายป้ายสีได้ด้วย หรือว่ามีความผิดในที่เนี้ย10 ดาบบอกถึงว่าเป็นความผิดที่คุณรู้ทั้งรู้นะว่าคุณถูกทำร้าย แต่คุณก็ยอมเขานะคะ ยอมให้เขาทำร้ายแล้วก็ตัวเองก็จะต้องมาเจ็บเอง ทุกข์เอง แค้นเอง เสียใจเอง ดังนั้นผู้ที่เกิดวันอังคารเขาถึงบอกว่า ถึงแม้คุณจะมีอารมณ์ร้อน คุณจะใจร้อนก็ตามที คุณต้องอย่ายอมไปซะหมดทุกเรื่อง แล้วพอเวลาที่คุณยอมมากๆเข้าแล้วคุณมาเล่นมาระเบิดอารมณ์ในที่หลังเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าคุณนั่นแหละคือคนผิดเพราะฉะนั้นอะไรที่เราเริ่มรู้สึกว่าเราถูกล้ำเส้นเราควรที่จะต้องพูดเราควรที่จะต้องบอก หน้าที่การงานในตอนนี้บอกได้เลยว่าสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารมีโอกาสที่จะหลุดจากหน้าที่ได้หลุดจากตำแหน่งได้เพราะความใจร้อนของคุณนะคะเพราะการที่คุณถูกเอารัดเอาเปรียบมาตลอดหรือถูกใส่ร้ายมาตลอดแล้วคุณก็เฉยคุณก็นิ่งคุณก็ไม่ได้ไปพูดไม่ได้ไปเคลียร์ไม่ได้ทำให้การเคลียร์การแก้ต่างเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่ามันจะดีนะแต่เพียงแต่ว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้ว่ามันเยอะเกินไปมันมากเกินไปเราก็ต้องควรที่จะต้องแจ้งให้รู้บ้างว่าสิ่งนี้เราไม่ได้ทำนะสิ่งนี้มันไม่จริงนะไม่ใช่ว่าเขาใส่ร้ายเราเขาพูดอะไรเรานิ่งเราเฉยเรารอเวลาพิสูจน์อย่างเดียวรอไปรอมาคุณอาจจะตกงานเองก็ได้นะคะหรือสำหรับใครที่มีเปอร์เซ็นต์ของการที่กำลังจะมีท่าทางเหมือนจะตกงานก็ให้ระมัดระวังว่าอย่าอารมณ์ร้อนอย่าหัวเสียอย่าไปมีเรื่องกับใครคุณมีเกณฑ์ที่จะตกงานได้นะคะแต่สำหรับใครที่ตกงานอยู่แล้วในช่วงนี้ก็ต้องอดทนนิดนึงนะยังหางานใหม่ไม่ได้นะคะต้องอดทนหรือไม่ก็หาอะไรทำไป <coughs> ขออภัยค่ะ อาชีพที่เหมาะสมกับผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะในช่วงที่คุณอาจจะมีภาวะของการที่เรียกว่าตกงานอยู่หรือทำมาหากินอะไรในช่วงนี้ลำบากคุณก็หาอะไรที่ทำเกี่ยวกับว่า ขายของกอกกอกแกกแกกจุกจุกจิกจิกไปก่อนอย่างเช่นว่าขายก็ขายอย่างพวก ในที่นี้มองว่าคุณต้องขายเกี่ยวกับพวกของมีคมอย่างเช่นว่าขายที่ตัดเล็บก็ของมีคมนะขายที่ตัดเล็บขายกรรไกร หรือบางคนก็ฉันถนัดขายลูกชิ้นนะขายอาหารก็ขายลูกชิ้นปิ้งหมูปิ้งลูกชิ้นปิ้งได้นะอะไรก็ตามที่มันเป็นไม้เป็นอะไรที่มันต้องเสียบอย่างเงี้ยมันจะดีกว่านะคะก็บางคนก็ขายปลาหมึกย่างก็ได้นะคะแล้วช่วงนี้ถ้าคุณตกงานอะไรที่มันเป็นเงินทำไปก่อนของกินเนี่ยง่ายที่สุดเพราะว่าเป็นการที่เรียกว่าซื้อมาขายไปเห็นกำไรทุกวันถ้าจะไปขายของที่เรียกว่าเราต้องตุนสินค้าเราต้องสต็อกสินค้าเนี่ยแล้วคุณจะต้องเหมือนกับว่าเวลาคุณขายได้แล้วคุณจะต้องเอากำไรไปตุนสินค้าเพิ่มเราจะไม่เห็นกำไรสักทีในยุคนี้บางทีเราต้องการใช้เงินอย่างรวดเร็วเราขายของกินแล้วขายของกินที่เรียกว่าอะไรที่มันง่ายๆอะไรที่มันติดตลาดบางคนขายหมูปิ้งทุกเช้าคนไปทำงานเด็กไปโรงเรียนในช่วงนี้เด็กเขาเรียน ไปโรงเรียนไม่ได้ต้องเรียนทางออนไลน์เพราะฉะนั้นถ้าเรียนทางออนไลน์บางทีเขาก็ของง่ายๆสะดวกสบายข้าวเหนียวหมูปิ้งนะง่ายดีหรือบางคนเขาก็กินลูกชิ้นกัน ปลาหมึกย่างก็ได้ทำอันนี้ก็ได้ถ้าใครตกงานอยู่นะคะเป็นอาชีพเสริมของคุณได้เลยทีเดียวนะคะแต่ถ้าบางคนถ้าไม่ถนัดเรื่องแบบนี้ก็อย่างที่มาดามว่าหาขายของจุกจิกเล็กๆน้อยๆไปนะคะ ทีนี้สำหรับ รายได้ รายได้สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารคุณได้6ถ้วย ซึ่ง6ถ้วยในที่นี้จะมองว่าเอ้ยทำไมมันแย้งล่ะ ก็ในเมื่องานไม่ดีแล้วทำไมรายได้ได้6ถ้วย รายได้ได้6ถ้วยในที่นี้หมายถึงว่า ถ้าคุณมีเรื่องเดือดร้อน คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ จากคนที่มีศักยภาพเหนือคุณ เป็นผู้ใหญ่กว่าคุณ อาจจะเป็นพี่ เป็นแม่ เป็นพี่ป้าน้าอา ปู่ย่าตายาย อะไรก็ได้ โดยเฉพาะในไพ่เนี่ยเขาบอกว่าสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะ จะให้ความรักความเมตตาคอยช่วยเหลือคุณถ้าคุณเดือดร้อนขึ้นมา ดังนั้นก็ถือว่า ไม่เขาเรียกว่าอะไร ไม่เดือดร้อนเรื่องการเงินการทองจนทีเดียว ถ้าเราไปขอความช่วยเหลือ เราจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนได้เรามาดูเรื่องความรัก ความรักสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ ได้3ดาบนะคะ 3ดาบสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร เรามาดูถึงคนโสดกันก่อนว่าจะเป็นยังไง คนโสดได้3ดาบในที่นี้ คนโสดยังจมอยู่กับความทุกข์นะคะ ยังจมอยู่กับความทุกข์ของเก่าๆ ความอกหักผิดหวัง เสียใจจนเรามีความรู้สึกว่าเรากลัวความรัก เรายังผิดหวังเสียใจอยู่กับเรื่องเก่าๆ เพราะฉะนั้นนะคนโสดจึงมีแฟนยาก จึงกลัวการอกหักผิดหวังอีก แต่สำหรับคนที่ มีคนคุย ต้องเอาแค่มีคนคุยก่อนยังไม่ถึงขั้นที่ว่าอยู่กินด้วยกัน มีคนคุยคบกันแล้วนะคะ เรียกว่าเป็นแฟนกันแล้วแหละ อย่างเงี้ย ระวังการที่ <coughs> เราใช้คำพูดคำจาแรงๆ หรือการเข้าใจผิด หรือการที่พูดตัดพ้อแรงๆ อาจจะทำให้เราเนี่ยเลิกลาหย่าร้างกันได้นะคะ เลิกลาแยกย้ายจากกันไปได้ แต่สำหรับใครที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วเนี่ย คำพูดที่พูดบาดใจกัน มันจะส่งผลทำให้อาจที่จะบางทีเราจะต้องหันหลังให้กัน เพราะคำพูดที่รุนแรงเกินไป หรือบางทีสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ถ้าเราไม่เลิกลาจากกัน สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้ว ตอนนี้คุณกำลังจมอยู่กับความทุกข์ของคำพูดของคู่ครองของคุณที่ชอบพูดจาแรงๆใส่คุณจนบาดใจนะคะ คุณจะมีความรู้สึกว่าฉันจมอยู่กับความทุกข์กับคำนี้ มันแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นการแก้ไขไม่ได้ ทั้งๆที่จริงๆแล้วอะในนี้มองว่าเรายังรักเขาอยู่ แต่เราก็มีความทุกข์กับคำพูดของเขานะคะ เพราะฉะนั้นมีอะไรเคลียร์กันคุยกันว่าสิ่งนี้ไม่ชอบปรับปรุงให้เราหน่อยได้ไหม บางทีเนี่ย บางคนที่เขาพูดไปเนี่ยเขาพูดไปแล้วเขาไม่ได้คิดหรอก เพราะว่าเขาแค่พูด แต่ไอ้คนคิดคือตัวเรา เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราคิดเราควรต้องบอก มันจะดีกว่า แล้วจะทำให้จูนเข้ามาหาคนละครึ่งทาง ทีนี้มาดูถึงเรื่องสุขภาพ สุขภาพสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ เราได้ Hermit Hermit ในที่นี้ก็มองว่าถ้าใครที่อายุเยอะแล้ว 40-50 up ไปแล้วเนี่ย บอกได้เลยว่าคุณอายุยืนนะ แต่อายุยืนในที่นี้ไม่ได้บอกว่าสุขภาพแข็งแรงนะ ก็จะเจ็บออดออดแอดแอดตามวัย ตามเขาเรียกว่า ใครที่อายุมากก็เจ็บออดออดแอดแอดไปตามวัย เป็นโรคของคนชรา เป็นโรคของคนแก่ โรคยอดฮิตของคนที่สูงอายุก็คือเบาหวานความดันโรคหัวใจไขมันอุดตันเส้นเลือดนะคะ แล้วก็ <coughs> ระวังที่สุดก็คือโรคไต อย่าเป็นได้ก็เป็นดี โรคไตดูดเงินมากที่สุด เพราะเราจะต้องไปฟอกไตอยู่เรื่อยๆ ดังนั้นผู้ที่เกิดวันอังคารควรหมั่นออกกำลังกายบ้างนะคะ แต่ถามว่าอายุยืนไหมอายุยืนแต่ก็เจ็บป่วยอยู่เรื่อยๆ แต่ในที่นี้ก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องการเดินนะ การเดินการเหินจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดวันอังคารคุณมีโอกาสที่จะทำให้คุณต้องใช้ไม้ค้ำยันในการเดินได้นะคะ ระมัดระวังอุบัติเหตุที่ช่วงขาด้วย มาดูถึงเรื่องโชคลาภกันบ้างสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารอยากรู้ ใครๆก็อยากรู้ทั้งนั้นว่า เอ้ย วันที่2พฤษภานี้ฉันจะมีโชคลาภไหม ในที่นี้เขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันอังคาร โชคลาภของคุณได้ Lover นะคะ คุณมีโอกาสมีโชคลาภนะ โชคลาภในที่นี้ไม่ได้บอกเรื่องลาภลอยอย่างเดียวสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ใครที่เป็นโสดก็มีเกณฑ์จะมีคนเข้ามาก็ลาภลอยเป็นสัตว์สองเท้านะคะ แต่ถ้าใครชอบลาภลอยที่ เกี่ยวกับตัวเลขเกี่ยวกับโชคลาภ ในที่นี้บอกว่าถ้า Lover เนี่ยคุณควรเล่นเป็นพวกเลขเบิ้ลเลขคู่ น่าจะมาเลขเบิ้ลเลขคู่เลขหามพวกนี้นะคะ บางทีมันเบิ้ลแต่มันไม่เบิ้ลคู่กันติดกันมันอาจจะไปหามหัวหามท้ายอย่างเงี้ย ก็มันจะส่งผลทำให้คุณมีโชคลาภเกี่ยวกับเลขที่ออกมาในลักษณะนี้นะสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ เพราะฉะนั้นเลขที่ให้มาในนี้มันก็มีเกณฑ์นะคุณนะคะ เพราะว่ามันมี4ตั้ง2ตัวมันมีเกณฑ์อยู่เหมือนกันนะ ก็ลองไปพิจารณาดูมาดามไม่ได้ชี้นำนะ มันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนนะคะ ว่าแล้วมันจะหามในเลขนี้ไหมหรือเปล่า เราไม่รู้นะคะ คุณก็ไปดูเอาเอง ไปพิจารณาเอาเอง ไปจับคู่กันเอาเอง ดังนั้นสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารก็มีเหมือนกันนะคะ โชคลาภแต่ไม่ได้บอกว่าได้เยอะแยะมากมายนะ ก็ได้สนุกแหละนะคะ ใครขึ้นอยู่กับวาสนาของคุณว่าคุณทำบุญมากคุณก็อาจจะถูกเยอะ คุณทำบุญน้อย คุณก็อาจจะถูกตามบุญวาสนาของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับวันอังคารมีโชคลาภอยู่ค่ะ ก็ ใครที่เข้ามาดูแล้ว แล้วเคยได้รับโชคลาภจากการดูดวงจากมาดามนะคะ ในการทำ YouTube ก็อย่าลืมนะคะ ในทุกครั้งที่คุณมีโชคลาภคุณก็ควรที่จะต้องไปทำบุญใส่บาตรแล้วอุทิศให้กับครูบาอาจารย์ของมาดามณัชคนอ่านดวงนะคะ ซึ่งมันก็จะส่งผลให้ว่าครูบาอาจารย์ของมาดามจะมีความรู้สึกว่าคุณมีความรู้สึกอยากจะตอบแทนในสิ่งที่ท่านให้โชคลาภคุณ ท่านก็จะให้คุณไปเรื่อยๆและให้ตลอดไปนะคะแต่บางคนถูกแล้วทำเพิกเฉยคิดว่าเอ้ยมันฟุกหรอกมันอาจจะเป็นโชคของฉันเองอันนั้นก็สุดแล้วแต่คุณเพราะมาดามไม่ได้บังคับใครถ้ามันก็เป็นเรียกว่าถ้าทำเองถ้าคุณทำคุณก็ดีกับตัวคุณเองถ้าคุณไม่ทำก็บังคับกันไม่ได้ อยู่สิบข้างๆดังนั้นก็สำหรับใครที่ ถูกใจ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มาดามด้วยนะคะก็จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารแล้วนะคะพบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ